สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อน สมาชิก ชาวเกษตรทุกท่านที่กำลังรับชมทาง YouTube ใน ขณะนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ พา มาดูแปลงข้าว รอบนี้ก็ ลง5451นะครับผมรอบนี้ ลง5451ก็ เห็นแม่ค้าเขาบอก แม่ค้า ร้านข้าวขายข้าวพันธุ์ข้าวเนาะ เขาก็บอกว่า ตอนแรกก็บอกเขาบอกเบอร์5ก็บอก เบอร์นี้แหละเบอร์5 5451ผมก็ ไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าเขาว่ากันอย่างนั้นก็ต้องตาม <laughs> ก็รอบนี้ จริงๆก็อยากจะลง61นะครับผมแต่ว่า เลยอยากลองเบอร์นี้สักหน่อย ลองดู เพราะเป็นข้าว เขาว่าอายุ 50-55 วัน นะครับผมก็เป็นอยู่ในช่วง หน้าร้อน ช่วงที่ระบบน้ำก็อาจจะ ไม่เต็มร้อยนะครับผม เปิดน้ำมาก็แห้งไวอย่างเงี้ยครับผมก็ อัดโซลาร์เซลล์ นะครับผมก็ เช้ามาก็ลดไปเยอะนะครับผมกลางวันกว่าจะได้บิ่งหนึ่ง นะครับผมโดยเฉพาะ ส่วนบิ่งล่างนี้ก็ ผมดึงมา จากในสระนะครับผมช่วงเก็บน้ำไว้ ช่วงที่ หว่านข้าวนะก็เอาน้ำเข้าลงในสระไว้ปล่อยลงบิ่งนี้นะครับผมก็เหลือหน่อยนะครับผมจริงๆก็มันก็เต็ม แต่ว่าช่วงที่รถมาดัน ก็เหมือนเดิม คนแก่ยังบ่นเลยว่า ขับรถไถมาตั้งหลายปีดันไม่เป็นว่างั้น <laughs> จากโซนตรงนี้ก็จะเป็น ต่ำนะครับโซนฝั่งนู้นก็สูง ครับ ผมก็ให้ดันฝั่งนู้นให้เกียร์มาก็อยู่ฝั่งนี้มันจะได้เสมอๆโอ้ดัน มิดผ่านเลยครับผมมันเป็น ก็กลายฟันต่ำไปเลย ก็ต้องซ่อมหนักกว่าเก่าอีกนะครับผมก็ เมื่อวันอาทิตย์ก็เอาโดรนมา คุม ค่านะครับผม เอาโดรนมาจ่า คุมค่า ยา คุมยานะครับผม ก็ บางจุดก็ขาว หลายจุดเลยนะครับผมในช่วงที่โดน จะเลี้ยว แต่นิ่งแต่ก็ปกติผมเห็นเขา หลายเจ้าเขาก็ติดจะตีโค้งเลยอันนี้ ต้องหยุดแล้วก็ค่อย ตีโค้ง แล้วกลายเป็นขาวเป็นจุดๆเลย 4-5 จุดนะครับจุดที่ <laughs> หยุดโดนแล้วก็วิ่งต่อเงี้ย ก็ เขายัง เห็นขาวๆ วันนี้ได้น้ำจาก คุณตาลง61เมื่อ วันอาทิตย์พาไป ดูพันธุ์ข้าวนะครับผมพาคนแก่ไปดูพันธุ์ข้าวแกก็ลง61เพราะ ไม่แน่ใจว่าระบบน้ำของ ชลประทานจะ ปิดเดือนหน้าหรือจะ ปิดเดือนเมษาไม่แน่ใจแก คนแก่เลยลง61นะครับผมเพราะไม่งั้นจะแย่งน้ำครับผมเพราะ ของผมก็มันระบบโซลาร์เซลล์ กว่าของผมจะเต็มกว่าของผมพอสมควรก็ ของแกก็ทีข้าวก็แห้ง ว่ารอน้ำก็รอบนี้แกเลยเอา61เพราะ61เป็นพันธุ์ที่ทนแล้งดีนะครับผมก็แต่ก่อนก็ลง61อยู่นะครับผมลงมา ศึกลงมา อยู่2 ปีได้ผมลง2 ปีไม่ได้ ลงมา2 ปีได้61นะครับผม มาเปลี่ยนเป็น95แล้วก็รอบนี้ก็5451หรือเขาเรียกว่าเบอร์5นะผมก็ ตาม ร้านขายพันธุ์ข้าวเลยนะ นี่ก็คุณตาเปิด จะหว่านข้าวพรุ่งนี้ครับผม แกเอารถมาจำเชือก ลูกแล้วก็เปิดน้ำ แต่ตอนแรกแกก็เปิด ผมก็ลืมเมื่อเช้าลืมบอกแกให้เปิดลง บิ่งนี้ครับผมเนี่ยครับ รถไถมา ให้เกียร์ให้เสมอเอาตรงนี้เป็นการซ่อมยาวเลยนะครับผม เป็นการซ่อมเป็นใหญ่เลยทีนี้ เพิ่งเปลี่ยนทางน้ำเมื่อกี้นะครับผม วันนี้ตั้งแต่ บ่ายคนแก่ก็เอาใส่บิงนี่เลยครับ แล้วก็บวกน้ำโซลาร์เซลล์ก็ เต็ม ได้ เกือบมิดยอดข้าวแล้วนะครับผม ก็เหลือโคทางติดถนนใหญ่ นะครับผมก็ นี่ก็ต้องรีบลงนะครับผม ในช่วงนี้ด้วยถ้าไม่ลงนี่คือ นก กระจิบลง กินถอนเจ้าข้าวกินเจ้าข้าวถอนเป็นต้นเป็นต้นเลยนะครับผม นี่ยังเปิดน้ำอย่างเงี้ยลอย ตกเย็นต้องคอยไล่นะครับผม เช้ามืดลงแต่เช้ามืด หลุดจากนกพิราบมาก็ เจอ นกกระจิบกระจาบแล้วครับถอน ต้นข้าวกินเจ้าข้าวนะครับผม แล้วก็ เตรียมพร้อมบำรุงนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลัง คิดอยู่ว่าจะบำรุงแบบไหนเอาสูตรไหนนะครับผม ก็ได้ ปรึกษาหลาย พี่ๆหลายท่านหลายกลุ่มนะครับผม ได้คำแนะนำมา ก็จะเอามาประยุกต์มา ไปผสมผสานใช้กับที่ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม เดี๋ยว อัปเดตให้ดูต่อเนื่องนะครับในช่วงบำรุง นะครับผมวันที่ หว่านข้าวก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดู นะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนื่องจาก มันยุ่งมากด้วยนะครับผมมีประชุม นะครับบอกเข้าไปชุมในเมืองช่วง เช้า เกือบเที่ยงนะครับผมกว่าจะได้บาตรข้าวก็ ช่วงบ่ายก็ เลยก็เกือบมืดนะครับเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูในช่วงนั้นด้วยนะครับผม แต่ก็จะอัปเดตในช่วง หลังจากนี้ไปนะครับผมถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็ จะอัปเดตให้ดู ต่อเนื่องนะครับผม กับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มกับ 5451 นะครับผมก็อายุ10วันนะครับผม หลายท่านก็บอกว่าข้าวรอบนี้ทำไมสูง ยาว ไวจังปกติอาทิตย์หนึ่ง ก็บอกว่ายังไม่พอ สัก นิ้วชี้เลย นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการหว่านข้าวการงอกการเจริญเติบโตต้องดูตามในช่วง ต้องดูว่า อากาศเป็นยังไงนะครับผมก็ถ้าช่วงเจออากาศ หนาว มีน้ำค้างอะไรอย่างนี้ก็มันก็การเจริญเติบโตก็จะ ช้านะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี้ครับการเจริญเติบโตก็จะเร็ว นะครับผม การเจริญเติบโตก็จะไว นะครับผมก็ หว่านไปได้2วันคนแก่บอกโอ้เขียวทั้งแปลงแล้วครับว่าบอก ใช้พันธุ์อะไรผมก็เลยบอกว่า5451แต่จริงๆคือทุกสายพันธุ์นะครับผมถ้ามันสภาพอากาศที่มันเอื้ออำนวย นะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนมันก็จะเจริญเติบโต เร็ว แต่มาเจออากาศเย็นหนาวก็ ทุกสายพันธุ์เหมือนกันครับการเจริญเติบโตช้าไม่ว่าจะข้าวอายุกี่วันกี่ เดือนก็ตามกี่อาทิตย์ก็ตามนะครับผม ก็ มันเป็นไปตามสภาพอากาศนะครับผมก็หลายท่านก็ มาถามบอกใช้พันธุ์ไหนพันธุ์อะไรทำไม รอบนี้มันการเจริญเติบโตงอก ไวแทงไวนะครับผมและยาวไว ปกติก็จะเป็นตามช่วงฤดูกาลที่ ข้าวเจริญเติบโตยากนะก็ อาทิตย์หนึ่งก็ได้แค่เขาเรียกว่า1 นิ้วไอ้1 นิ้วชี้ครับผม แต่ที่ก็ที่เห็นหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหยาวเป็นคืบเลยครับ จะเป็นยาวเป็นคืบเลยอาทิตย์กว่า ก็มันตามสภาพอากาศครับผม ก็รอบนี้ก็ลงข้าว85กันหมดนะครับผมก็ ลงไป บางคนก็2 เดือนกว่าบางคนก็เดือนกว่า ระบบน้ำชลประทานปล่อยมา ได้เดือน2 เดือนนะครับ ได้2 เดือน ก็ไม่มั่นใจว่าจะถึง ปิดเมษาไหมปกติก็จะปิดช่วงเมษา ช่วงหลังสงกรานต์เพราะเขาจะปล่อยน้ำให้เด็กๆหรือเด็กๆชาวบ้านก็ได้เล่นน้ำกันคลายร้อน ปีนี้ต้องรอลุ้นนะครับผม ครับยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมก็ เดี๋ยว รอบหน้าก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าต้องเตรียม ไม่ว่าจะเป็นพวกยากำจัดแมลงต่างๆการบำรุงนะครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ